ได้ไง
เอาก็ไม่มีเขาถามไม่มีเขาได้ไง
ไม่มีชื่อผมได้ไงฮะไอบอล
โอ้ย
ไม่มีชื่อกูได้ไง
มันจะ
เดี๋ยวไปหนึ่งเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่
มันจะมี
อยก้าวร้าวรอไมค์ก่อน พร้อมก้าวร้าวไมค์ชัดละอ่ะก้าวร้าวมา
ไม่มีชื่อกูได้ไงฮะไอบอล
เอาเขาเอาตลกเลยพี่แจ็ค
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
พี่แจ็คไม่ตลกเหรอ
กูเนี่ยเป็นตลกกู
อ่ะ
ไอ้ออสปากดี
ขอหนึ่งมุกอ่ะถ้างั้นขอหนึ่งมุกมึงทำอะไรก็ได้ให้พี่ที่เขานั่งเนี่ยกินกาแฟเนี่ยหัวเราะสิอ่ะ
เฮ้ย
เอาดีๆนะอย่าไปก้าวร้าวกับเขานะกูไม่ได้สนิทกับเขานะ เออเอาดีๆดีๆไอ้แจ็คดีๆไอ้แจ็คไปเฮ้ยคำแรกแล้ว เอาดีๆไอ้แจ็ค
เฮ้ยกูขอโทษ
เอายังไงไม่คือยังไงต่อจะยังไงต่อ
ยังไงกูยังไงต่อ
ไม่จะยังไงต่อ
กูจะคุยเขาต่อ
มีชื่อหน่อยมีชื่อกูหน่อยมีชื่อกู
เดี๋ยวเกคีย์บอร์ดก็พิมพ์ด่ากูไอ้บอลไอ้เหี้ยมึงวางตัวอะไรฮะอ่ะมึงที่พี่เขาขำนะมึงเนี่ยอ่ะพี่ ผมถามพี่จากใจมาสมควรอยู่ในทีมที่ผมไม่สมควร
ถามมันที่นั่งอยู่อะที่มันพิมพ์ในช่อง YouTube กูว่าที่บอกว่าหากี่โมงอะใช่ป่ะ
เอ้ากูนึก พวกกูโดนมึงก็โดนเหมือนกันเหรอ
ได้ พี่บอลไม่กลัวแล้ว
เดี๋ยวเจอกัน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 
อันนี้ถามนะอันนี้ถาม
ครับพี่